สวัสดีครับ ที่นี่เป็นอีกหนึ่ง location นะครับ ที่เรา Swiftlet Hunter ต้องมาตำกันนะครับ รีบหาที่หาทางกันเลยครับ นกเยอะมากครับที่นี่ อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ผมไม่ไหวต้องถ่ายเนี่ยสองคนลูกศิษย์เขาเนี่ย
ติดเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ เป็นแหล่งที่นกเยอะมากครับ ไปชมกันเลยครับ แล้ววันนี้เราก็ต้องขอบคุณพี่นฤทธิ์นะครับ ที่พาเราเข้าชมบ้านนก ทองผาภูมินะครับ ขอบคุณพี่นฤทธิ์มาณที่นี้ด้วยครับ
อันนู้นมีขาวด้วยดำด้วยอ่ะ
และพี่นฤทธิ์ก็ฝากบอกเพื่อนๆนะครับ
ทำอะไร
ที่เข้ามาทำบ้านนกในอำเภอทองผาภูมิ หรือจังหวัดกาญจนบุรีในบริเวณรอบๆนี้นะครับ ก็ ดูกันเอาครับ รังนกเขาไม่ธรรมดาจริงๆครับ บางคนเขาก็หาว่าพี่นฤทธิ์นะครับ กักไม่ให้มาทำนะครับ พี่นฤทธิ์บอกว่าเชิญมาทำกันเลยครับ แล้วดูรังที่เราได้กันนะครับ ผลลัพธ์ที่เราได้กัน พี่นฤทธิ์บอกเครียดมากเลยครับทำยังไงดี ใครมีวิธี แชทมาหน่อยนะครับ ซึ่งเจ้ารังนกที่นี่นะครับ จะมีทั้งรังสีขาวและรังสีดำนะครับรังสีขาวก็จะเป็นพันธุ์นกที่ใช้น้ำลายทำรังที่เรากินกันนะครับ ส่วนรังสีดำ
ดำทั้งแถบเลย
พันธุ์นี้เขาใช้ขี้ทำรังนะครับเอาขี้นกที่เขามูลนกของเขาครับมาสร้างเป็นรัง เพื่อฟักไข่นะครับ
โอ้โหบ้านเลยเว้ย
ซึ่งต่างจากรังดำตามถ้ำทางภาคใต้นะครับ อันนั้นยังมีน้ำลายบ้าง แต่อันนี้ขี้ล้วนๆเลยครับ ไม่มีน้ำลายเลย กินไม่ได้ครับ ส่วนใครที่หลงเข้ามาทำแล้วนะครับ แล้วเจอรังดำนะครับ ผมมีวิธีแก้ครับ ง่ายๆเลย ทุบตึกทิ้งครับ เราทำอะไรมันไม่ได้นะครับ ทั้งปิดเสียงทั้งทำอะไรมันก็ยังมาครับ นี่นะครับดูตัวที่เขาเกาะนะครับ เหมือนรังขาวปกติทั่วไปของเราเลยนะครับ